วันนี้จะมารีวิวทริปการไปดูไบครั้งแรกสายการบินเอมิเรตส์ซึ่งเป็นสายการบินที่ดีที่สุดในโลกอันดับ
กับ
4 คือส่วนตัวตาหาข้อมูลก่อนไปดูไบนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีคลิปแนวนี้สักเท่าไหร่ก็เลยอยากจะมาทำให้ทุกคนเผื่อว่าใครมี
คน
plan นะคะที่จะไปดูไบกับสายการบินนี้ก็จะได้ดูคลิปนี้ไว้ค่ะ ก็จะลงมาที่ชั้น B นะคะ เพื่อแลกเงินก่อนตาแลกกับซูเปอร์ริชนะคะจะบอกว่า rate เงินเขาดีมากเราก็จะซื้อซิมการ์ดจากไทยไปเลยนะคะ เมื่อไปถึงดูไบก็สามารถเปิดเครื่องแล้วก็เล่นเน็ตได้เลยเราก็จะมารอเช็คอินกันที่ของสายการบินเอมิเรตเลยค่ะแล้วคือไม่ได้เช็คอินออนไลน์มาแล้วแถวยาวมากคือนั่งรอไปเลยค่ะเราก็เดินไปที่จุดตรวจความปลอดภัยนะคะแล้วก็เดินหา
ค่ะ
gate ที่จะขึ้นเครื่องนะคะ คิดว่าสนามบินสุวรรณภูมิใหญ่แล้ว ไปถึงสนามบินดูไบตกใจเพราะว่ามันใหญ่กว่าขึ้นเครื่องมานะคะ ก็จะมีหูฟังแล้วก็ผ้าห่มหมอนให้ ตอนแรกคิดว่าถ่ายคลิปไว้แล้ว แต่พอมาดูคือไม่มีค่ะแล้วความโชคดีอย่างหนึ่งคือไม่ได้เลือกที่นั่งนะคะ ตอนจองแค่คิดว่าถ้าได้นั่งริมหน้าต่างก็คงดีแล้วได้นั่งริมหน้าต่างคือแบบโชคดีมากอะแล้วคือหน้าจอนี้ก็สามารถดูหนังฟังเพลงแล้วยังเล่นเกมได้อีกด้วยบิน
ด้วย
6 ชั่วโมงยาวๆอะสามารถนอนหลับฟังเพลงดูหนังกี่รอบก็ได้ และนี่ก็จะเป็นใบเมนูอาหารนะคะ ที่จะให้เราได้เลือกเสิร์ฟแทบจะตลอดทั้ง flight แล้วลืมบอกไปว่าเราสามารถดูกล้องจากหน้าจอตรงนี้ได้ด้วย แล้วยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำอีกด้วยนะคะ แล้วที่นี่ตาก็ไปมาแล้ว ไว้จะมาทำคลิปรีวิวแยกให้ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารเที่ยงนะคะ ตาจะสั่งมาเป็นมัสมั่นไก่นะคะ แล้วเขาก็ยังเสิร์ฟมาพร้อมกับของหวานช็อกโกแลตอีกด้วย มีทั้งช็อกโกแลตของคิทแคทแล้วก็ของเอมิเรตเอง แล้วคืออาหารของเขาอร่อยมากกินจนหมดเลยค่ะ แล้วก่อนเครื่องจะลงนะคะเขาก็จะมีเป็นของหวานเป็นขนม แล้วก็มี tea กับ coffee ให้เลือก อันนี้ตาก็จะเลือกเป็น tea มา เพราะว่าบนเครื่องมันหนาวมากได้ tea มาคือรู้สึกดีมาก และในที่สุดก็มาถึงสนามบินดูไบนะคะคือเห็นทะเลทรายมาแต่ไกลก็คือรู้เลยว่าถึงดูไบแล้ว เครื่องลงจอดเรียบร้อยนะคะ ก็ไปผ่านตมกัน และนี่ก็คือความในใจที่อยากจะบอกมาก
ไปเอากระเป๋าผ่านตมมาแบบตื่นเต้นมากใจตุบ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 แต่เขาไม่ถามอะไรเลย <laughs> ตมที่นี่หล่อมากมึงอุ๊ยเขาไม่ให้ถ่ายอะไรมั่วซั่วนะที่นี่ห้ามติดคนอื่นด้วยมันมีความ private สูงมาก